ตั้มวิชญะ ดราม่าคบซ้อนแฟนเก่า อยู่ดีๆก็มีงานเข้าสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างตั้มวิชญะจารุจินดา กับประเด็นข่าวอดีตดาราอักษรย่อตอเต่า อยู่ในตระกูลดังของวงการบันเทิง เล่นแอปหาคู่นัดเจอแล้วหลอกเงินผู้หญิง ซึ่งตั้มก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันขึ้นสุดก็ตรงที่ลูกชายฟ้ามีตา ทำไมแม่ไม่สั่งสอนลูก ไปลามถึงแม่ผม บางคนคิดว่าเป็นเติ้ลตะวัน คือโดนทั้งคู่ แต่หลักๆน่าจะเป็นผม เพราะข่าวมันลงท้ายว่าเพิ่งมีข่าวดีไป พอถึงแม่ผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ผมก็พิมพ์อธิบายว่าอย่าโพสต์พาดพิง อยากให้ทุกคนระวัง แม้ว่าจะเป็นอักษรย่อหรือเป็นข้อมูลเท็จลงในโลกออนไลน์ ผมเห็นมาหลายคนแล้วดาราพี่น้องนักแสดงออกมาฟ้อง คนพวกนี้ต้องมาขอโทษ ก่อนจะโพสต์อะไรให้คิดให้ดี เพียงแค่ใบ้ให้ไปถึงก็สามารถฟ้องได้ ขอพูดอีกทีถ้าโพสต์ถึงผม ถึงภรรยา ถึงครอบครัวผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่เป็นเท็จ ฝากด้วยเราไม่ได้อยากจะไปฟ้องใครจริงๆนอกจากนี้ตั้มวิชญะยังได้เผยถึงประเด็น มีข่าวว่าคบซ้อน เลิกกับแฟนเก่าเจ็ดวันก็คบคนใหม่เลยทันที ซึ่งตั้มเผยว่า ในอดีตผมยอมรับผมเป็นคนเจ้าชู้ ชีวิตจะวนเวียนเรื่องแบบนี้ตลอด เราเลิกอีกคนเราก็คบอีกคนนึงเลย บางคนอาจจะมองว่ามันเร็วไปคบซ้อน แต่ในความเป็นจริงผมเลิกไปแล้ว แต่อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวอาจจะยังเคลียร์อยู่ แต่เรา move on ไว ซึ่งออนเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาไม่รู้เรื่อง ถ้าจะผิดก็คือตัวผม ในอดีตผมเจ้าชู้ แต่ในเจ็ดปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง มาเป็นหัวหน้าครอบครัว สร้างครอบครัวไม่เคยมีเรื่องอะไรให้เขาต้องเสียใจ ไม่นับปีแรกนะ หนุ่มตั้มกล่าวค่ะ